สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยลาวมาให้อีกเช่นเคย ว่างวดที่แล้วใครถูกก็ดีใจด้วยเนาะ งวดที่แล้วมันมีสูตร3กับสูตร4เพื่อนๆบางคนแบบว่าเลขเยอะก็เลยไม่ได้เล่น นะคะ ก็วันนี้ เดี๋ยวจะให้ทั้ง4สูตรแต่ว่าให้ทุกคนเลือกเล่นเอาเอง ใครจะเล่นสูตรเฉพาะสูตร1สูตร2ก็ได้ หรือจะเล่นทั้ง4สูตรก็ได้นะคะ ก็เริ่มจากสูตรแรก สูตรนี้เนาะ สูตรแรกทำได้ตัวเดียวนะคะ26สูตร1เนาะ สูตรที่2เด่น6 6 5 6 1ถ้าใครเล่นเฉพาะสูตรที่1กับสูตรที่2ก็ให้เล่น2ชุดนี้26 65 61สูตรแรกเด่น2สูตรที่2เด่น6จะเน้นไปที่26นะคะ แล้วก็ อันนี้เผื่อใครชอบสูตรที่3สูตรที่4สูตรที่3 82สูตรที่3นะคะทำได้82ถ้าใครชอบก็เล่นนะคะแล้วก็สูตรที่4วันก่อนมันบอกแล้วว่าสูตรที่4เนี่ย ถ้าคิดแล้วมันยังไม่ออก ต้องตามมางวดนี้ เหมือนในเนี้ยพอคิดได้41มันมาออกอีกวัน อันนี้51ก็ตรง35มันก็มาออกอีกวันหนึ่ง แล้วก็19อันนี้ถ้าใครชอบนะคะก็มี เนี่ย4สูตร ก็จะมีตัวเลข26 65 61 82 67แล้วก็ให้ตามตัวเก่า52แต่ถ้าใครไม่เอาสูตรที่3ที่4เอาเฉพาะ1 2พอ บางที มันก็ มีเข้าบ้างหลุดบ้างแต่มันก็ไม่ได้หลุดเยอะเหมือนที่ปังทำให้ดูเนาะ เมื่อวันที่16ปังก็ลงก็ถูกนะวันที่19ปังลงคลิปไปก็ถูกแล้วก็วันนี้26 65 61ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะเผื่อใครจะไปซื้อเบอร์ทองเบอร์หวยลาวเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปปังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ส่วนฮานอยงดวางเนาะเพราะว่าเลขล็อก ฮานอยไม่วางแล้วก็หวยฝันเดี๋ยวว่างจะมาเล่าให้ฟังนะคะมีฝันดีๆเยอะเหมือนกัน ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ